ชั้นเก้านะคะ เก้าหนึ่งสองค่ะ ประตูดิจิตอลล็อกดอร์ค่ะ เราก็จะแจ้ง password กับผู้เช่านะคะ อุ้ยเกิน โทษค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า นี่เสียงเข้าได้ค่ะ โอเคค่ะ เข้าไปก็จะเจอความกว้างมากค่ะ แล้วก็วิวสวยมากค่ะ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องใหญ่มีสองระเบียงนะคะ ก็จะมีส่วนโต๊ะกินข้าวสี่คนเลยค่ะนะคะ มีส่วนครัวใหญ่มากค่ะนะคะ ตู้เย็นใหญ่มากนะคะ ฟรีอินเทอร์เน็ตนะคะ ทีวีนี่เป็นสมาร์ททีวีค่ะนะคะ ทางซ้าย ทางซ้ายจะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็กว้างมากค่ะ เปิดไฟตรงนี้นะคะ อุ๊ย พอดีว่านี่ค่ะ สว่างมากกว้างมาก ปีเราปิดคัทเอาท์ไฟไว้ค่ะนะคะ สวยงามมากค่ะ ปิดไว้ก่อน ห้องภายในกว้างมากค่ะ เป็นส่วนโซฟานะคะ มีระเบียงสองฝั่งนะคะ ตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นค่ะ นี่โต๊ะกินข้าวนะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์ครัวกว้างมากนะคะ ไมโครเวฟ ตู้เย็นใหญ่มากค่ะนะคะ เราไปดูสิคะ แล้วก็นี่ตู้เก็บของนะคะ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ครัวค่ะ นะคะ มีหม้อนะคะ กาต้มน้ำ เดี๋ยวเราจะเอาเตาแม่เหล็กไฟฟ้ามาเผื่อไว้ให้ด้วยค่ะ ไมโครเวฟนะคะ ปลั๊กอยู่ข้างบนนะคะ เวลาจะใช้ก็เอาหย่อนลงมาค่ะ นะคะ เราจะมีน้ำดื่มด้วยค่ะ น้ำกรองนะคะ อุปกรณ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดเราก็จะเตรียมไว้ให้เลยค่ะ อันนี้เป็น ล้างจานกับล้างมือค่ะ ถังขยะนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ถ้วยชามช้อนมีพร้อมเลยค่ะนะคะ อันนี้เราล้างแก้วตากไว้ค่ะ มีลิ้นชักนะคะ มีน้ำดื่มให้ด้วยค่ะ วันละสองขวดนะคะ สวัสดีค่ะ เราเรามารีวิวห้องนอนกันนะคะ เก้าหนึ่งสอง ห้องใหญ่ค่ะ เป็นห้องมุมนะคะ ห้องนอนกว้างมากค่ะนะคะ กว้างมากนะคะ ชุดผ้านวมเราซักให้ใหม่หมดเลยนะคะ ให้หมอนสี่ใบนะคะ นั่นเป็นวิวค่ะนะคะ มีแอร์นะคะ ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากค่ะ อันนี้จะมีลิ้นชัก แล้วก็มี ตู้นิรภัยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะเตรียมผ้าเช็ดตัวไว้ให้สามชุดนะคะ ใหญ่มากค่ะ นะคะ ห้องนี้เนี่ยห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะคะ ห้องน้ำจะกว้างมากเลยค่ะ อันนี้หน้าห้องน้ำเรามีตะกร้าผ้าด้วยค่ะ เปิดไปดูนะคะ เปิดไฟตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ กว้างมากค่ะ ห่างไม่ค่อยสูงนะคะ สำหรับผู้สูงอายุก็น่าจะขึ้นง่ายค่ะ รีวิวตู้เย็นหน่อยค่ะ กว้างมากนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นช่องแช่แข็งที่มีหลายชั้นมากค่ะ นะคะ ตู้เย็นใหม่มากค่ะ ยังไม่เคยใช้ค่ะ กี่คิวคะเนี่ย สิบสามคิวนะคะ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่ค่ะ สี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ทีวีที่เห็นนี่เป็น สมาร์ททีวีนะคะ ต่ออินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ ห้องพักเราฟรีอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ วิวนั้นมองไปก็จะเป็นสนามฟุตบอล เอ่อ สนามของโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะ ก็วิวถนน อันนั้นก็จะเป็นวิวเมืองค่ะ มีเครื่องซักผ้านะคะ เป็นซักอบค่ะ เวียนหัวไหมคะ เราให้ชื่นชมห้องกว้างมากค่ะ